สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้แบต Mizuno Acrospeed Series นะครับนะฮะหลายๆคนอยากให้ผมรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง สาม ตัวนี้นะครับ ผมถ่ายไปแล้วผมยังตัดไม่เสร็จ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วผมลงให้นะครับนะฮะก็จะมี Acrospeed Zero นะครับ Acrospeed One Drive แล้วก็ Acrospeed One Focus นะครับนะฮะทั้ง สาม ตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วทำรุ่นละสีเท่านั้นนะครับ อย่าง Acrospeed Zero เนี่ยนะครับของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ จะทำเฉพาะสีดำเท่านั้นนะครับ และแต่ละตัวเนี่ยจะไม่มี cardboard นะครับกระดาษปิดหน้าเฟรมมาให้นะครับนะฮะตัวนี้นะครับก้านกลางนะครับนะต่างกันที่น้ำหนักหัวนะครับนะฮะก้านดีดดีมากนะครับ Mizuno เนี่ยนะครับนะฮะ Acrospeed Series นะครับนะฮะขนาดด้ามเนี่ยนะครับจะเป็น จี หก นะครับนะฮะส่วนใครที่ได้ด้ามใหญ่กว่า จี หก นะครับอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับนะฮะตอนนี้ของปลอมเยอะมากๆเลยนะครับต้องระวังแล้วเนียนมากๆดูยากมากนะครับนะฮะสามตัวนี้นะครับบุกจัดเนี่ย Acrospeed Zero Acrospeed One Drive นะครับนะฮะส่วน One Focus เนี่ย